สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูแปลงนาโคกนะครับ แปลงนาโคกที่ผม ตัดหญ้าแล้วก็ไถกลบ นะครับ ตอนนี้ผมตัดหญ้าไปได้ 15 ไร่แล้วนะครับ แล้วก็ไถกลบไปได้ประมาณ 10 ไร่นะครับ ก็ไถกลบ มันต้องรอเวลา ที่จะต้องตัดหญ้าให้เสร็จนะครับ มันช้าตรงที่ตัดหญ้าเลยครับ แล้วก็ผม ต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ต้องเลี้ยงวัวด้วยต้องอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ มันก็เลย มีเวลาทำน้อยนะครับ มันก็เลยได้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็เดือนประมาณเดือนเกือบครึ่งอะเกือบเดือนครึ่งแล้วครับ มันก็ได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ รถไถจะไถเข้าไหมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ต้นเดือนมกราแล้วนะครับ ดินมันก็แข็งแล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นช่วงฤดูกลางฤดูหนาวด้วยนะครับ แล้วก็ความชื้น ในพื้นดินมันหายไปเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะ น้ำในสระของผมนี่ตอนนี้ลดลงเป็นแขนนะครับ ไม่ใช่ลดลงเพราะว่าน้ำมันซึมนะครับมันลดลงเพราะว่ามันโดนลมครับ โดนลมโดนลมแห้งนะครับ อากาศหนาวมันเป็นลมแห้งนะครับ มันพัดตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยครับมันพัดตลอดเวลาเลย มันก็เลยทำให้น้ำระเหยครับ ก็เลยกำลังคิดว่า ถ้าผมไถกลบไม่ได้นะครับ หรือ ดินมันไถไม่เข้านะครับ อาจจะต้องคลุมหญ้านะครับ คลุมฟางเหมือนปีก่อนๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดูแล้วมันก็นู่นนะครับ ตรงนู้นครับนั่นแหละ เริ่มเผากันแล้วครับ ก็ผมก็กลัวเหมือนกันครับ แต่ทีนี้ของผมนี่ไอ้ตรงแถบชายแดนนะครับ ผมไถหมดแล้วนะครับ ผมไถหมดแล้วไม่น่าจะลามมาถึงตรงกลางนะครับ เพราะว่าตรงนี้ตรงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตรงกลางนะครับ ก็เลยว่าถ้าเกิดไถไม่เข้านะครับ ผมก็คงจะต้องทิ้งแล้วก็ คลุมหญ้าคลุมดินไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีผลก็คือ ฤดูกาลต่อไปมันก็ยังมีหญ้าอยู่นะครับ มันยังมีหญ้าหวายอยู่นะครับ ซึ่งจะทำให้ ได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูครับ วันนี้ผม จะมาลองไถดูนะครับ อีกประมาณ5ไห่ครับ5บิ้ง5ไห่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่ก็ หญ้าหวายล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรปนเลยนะครับ ปีที่แล้วฝั่งนี้ได้ข้าวน้อยมากนะครับ เพราะว่า มันมีหญ้า มีหญ้าไหวนะครับนี่ครับ คือถ้าผมไม่ตัดหญ้ามันก็จะมีหญ้าไหวอย่างนี้ครับแล้วพอทำนาแล้วหญ้าไหวมันก็ขึ้นแทรก นะครับข้าวมันก็จะขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับข้าวไม่ขึ้นเลยแหละไม่แตกกอด้วยนะครับผมก็เลยต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอทำฝั่งนี้เสร็จนะครับ ทำฝั่งนี้เสร็จแล้ว นะครับถ้าไถไม่เข้าคงต้องทิ้งไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ มาทำฝั่งนี้ต่อนะครับตัดหญ้าฝั่งนี้ต่อซึ่งฝั่งนี้เนี่ยถ้าไม่เข้าผมจะสูบน้ำจากสระนะครับใส่ นะครับเพราะว่ายังไงฝั่งนี้ก็ต้องฆ่าหญ้าให้ตายนะครับถ้าฆ่าหญ้าไม่ตายนี่ไม่ได้ข้าวนะครับฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลองไถดูก่อนนะครับมันก็ยังคิดๆอยู่เลยครับว่า มันจะไถเข้าไหมนะครับ เพราะตอนนี้รถไถใหญ่นะครับที่ใช้ผานนะครับผาน3ผาน5นี่ตอนนี้เขาต้องใช้กระสอบดินนะครับ ตั้งเอาไว้บนผานนะครับบนหางผานนะครับเพื่อมีแรงในการมีน้ำหนักในการกดดินเพื่อให้มันจมลงไปนะครับเพราะว่ามันไถไม่เข้าเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ ของผมเป็นรถไถเดินตามนะครับใช้หัวหมู ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้ากว่านะครับแต่มันช้านะครับแต่ถ้าดินแข็งมันก็ไม่เข้าเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วมันก็จะโล่งๆครับเดินสบายสบายครับ ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกลัวแมลง <laughs> ไม่ต้องกลัวแมลงเลื้อยคลานนะครับ <laughs> เมื่อวานก็เจอไป เจอตอนนี้ก็เจอไปประมาณ 5-6 คราบแล้วนะครับเฉพาะในฝั่งนี้นะครับ แต่ละคราบนี้ก็เท่าแขนนะครับ แล้วก็เป็นคราบที่ กฎหมายเขาคุ้มครองด้วยครับ ถ้าเจอตัวก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับไล่อย่างเดียวนะครับ คือมันไม่ใช่มีแค่สิงนะครับ ไห่นี้ของผมเนี่ย บองหลาก็มีนะครับเหลือมก็มีนะครับ หลามเหลือมมีหมดเลยนะครับทีนี้ผมก็เลยว่า ตั้งแต่ผมมาทำให้มันโล่งๆอย่างนี้มัน ก็ดีขึ้นครับมันไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไม่ต้องวิ่งกันป่าราบนะครับแต่ว่า มันก็เจอคาบแทนนะครับก็ยังดีครับก็ยังดีดีกว่าเจอตัวเป็นๆเจอตัวเป็นๆนี่เครียดเลยครับเจอหลายรอบแล้วครับ ตกใจครับกระโดดโลดเต้นหนีป่าราบนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับรอฝนตกนะครับประมาณ10ไร่นะครับตรงนี้ก็อีกประมาณ5ไร่นะครับ5ไร่ก็ จะไถวันนี้แหละครับ นี่ครับรถไถ <laughs> จอดทิ้งมาเกือบเดือนแล้วมั้งตรงนี้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับตัดหญ้าให้เสร็จก่อนนะครับตัดหญ้าไม่เสร็จแล้วก็มันก็ตากไม่ได้ครับถ้าตากไม่แห้งเดี๋ยวพอไถกลบปั๊บมันก็กลายเป็นการปลูกแทนที่จะเป็นไถฆ่าหญ้าเป็นการไถปลูกแทน นะครับมันก็อันตรายอยู่นะครับมันจะทำให้เราเปลืองแรงเปลืองน้ำมันเปลืองค่าใช้จ่ายเปล่าๆนะครับโอเคครับนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำงานต่อนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเพิ่งมาจากงัวมาจากนาเขื่อนนะครับผม ครับ เมื่อวานที่ลองไถดูนะครับ หลังจากที่ ห่างหายการไถไปนานนะครับ สรุปว่ายังไถเข้าอยู่นะครับ ยังไถเข้า นะครับเนี่ยครับ ผมก็คิดว่าดินมันน่าจะแข็งแล้วครับ แต่ว่าปรากฏว่ามันเป็นหัวหมูครับ มันแทงดินแล้วมันก็ช้อนขึ้นพลิกนะครับ มันไม่เหมือนผาน ผานนี่มันจะตัดหน้าดินนะครับ แล้วก็พลิกนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยครับ มันก็เลยไถเข้านะครับ ยังไถเข้าอยู่นะครับ ดูดินเหมือนจะแข็งนะครับ แต่มันก็ยังไถเข้านะครับขี้ไถก็พลิกดี นะครับนั่นครับ เมื่อวานก็ไถไปไหครึ่งครับ ก็ผมมาไถตอนเที่ยงครับ ตอนพักเที่ยงนี่แหละครับ ก็เอางัวไปไล่ทุ่งนะครับ งัวพักผมก็มาทำงานต่อนะครับ ผมก็มาไถต่อ ก็สรุปก็คือเข้านะครับ ยังไถเข้าอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอีกนานไหมนะครับกว่าคือ จะ มีเวลาไถ เสร็จแล้วก็ไถเข้าแล้วดินไม่แห้งเนี่ย อีกนานไหมนะครับ คือมันจะมี ฟางเยอะนะครับ อย่างเงี้ยครับ ฟางเยอะพอไถแล้วมันก็จะม้วนฟาง <laughs> นะครับ มันม้วนฟาง พอม้วนฟางปุ๊บมันก็ไม่ได้พลิกลงดินนะครับ ผมก็เลยต้องเตะฟางนะครับ ใช้เท้าเตะฟางตอนไถครับ เตะเพื่อกระจายฟางเนี่ยครับ มันจะม้วนอย่างเงี้ยครับ มันจะม้วนอย่างเงี้ยครับ ม้วนอยู่บนดินเลยนะครับ ผมก็ต้องเดี๋ยวผมต้องหาเวลานะครับ มากระจายฟางนะครับ ก็ มีหลายจุดที่ผมกระจายฟางไปแล้วนะครับ แล้วก็บางจุดผมก็ยังไม่ได้กระจายฟางนะครับ ก็ อันนี้มาไถเมื่อวานนะครับ ก็สรุปยังไถเข้านะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะไถต่อ นะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะไถได้ เยอะไหมนะครับ เพราะว่า ดินมันก็เริ่มแห้งเรื่อยๆนะครับ คือถ้าไถไม่เข้าก็ ต้องใช้วิธีคลุมดินนะครับ แต่รอบนี้คลุมดินก็จะเสี่ยงเรื่องไฟป่าน้อย ไฟลามทุ่งน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงข้างๆแปลงผมไถหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ตรงกลาง นะครับ ขี้ไถก็สวยนะครับ โอเคครับ ก็สรุปก็คือยังไถเข้านะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไถต่อนะครับผม